สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมากินนี่เนาะครับเนาะ ซอยจุ๊ครับผมน้ำจิ้ม แซ่บๆเลยครับ จิ้มขมๆแซ่บๆครับ นี่ครับ แจ่วเพี้ยนะครับเนาะ แซ่บๆเลยครับ แล้วก็นี่มีตับครับ ตับสดๆเลยครับ สดๆหวานๆเลยครับ ก็มีคันแทนานะครับเนาะนี่คันแทนา แล้วก็เนื้อครับผมนี่ เนื้อสดๆเลยครับนี่ครับมีผัก ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับผักชีสะระแหน่เนาะครับเนาะแล้วก็ผักติ๋วผักกาด แล้วก็ต้นหอม แล้วก็มีแตงกวานะครับเนาะแตงกวานำ มาแซ่บนำกันครับผมพี่น้อง มื้อนี้ได้โอกาส ดีนะครับเนาะ พาพี่น้องมากิน จุเนื้อครับผมมื้อนี้ นี่ครับ คันแทนากันเลยครับ สุดยอดเลยครับ ให้มันกินกันสดๆเลยครับ เดี๋ยวลองเบิ่งตับนะครับเนาะ ตับสิแซ่บขนาดใด นะครับ ตับหวานครับพี่น้อง ต่อด้วยเนื้อนะครับเนาะเดี๋ยวลองเบิ่งเนื้อมั้งครับ เนื้อเป็นจั่งใด ครับเนื้อ เนื้อก็แซ่บครับผม สุดยอดเลยครับ จะมีข้าวเหนียวนำครับ ใส่ข้าวเหนียวไว้นำจักหน่อย ใส่เนื้อเลยครับ แจ่วเพี้ยนี่ สูตรนี้แซ่บครับ ขมๆ แซ่บๆมาก สามอย่างเนี่ย ตับนะครับ ตับแซ่บกว่าหมู่ครับ ตับหวาน ใส่กับผักติ๋วครับผักติ๋วสมๆ เข้ากัน ตับนะครับเนาะ ชิ้นใหญ่ๆเลย โอ้แซ่บพี่น้อง เยอะครับ คันแท่หน้าหรือว่าผ้าขี้ริ้วนะครับเนาะ นี่ครับ ถ้วยลงไปเลยครับ แซ่บแท้แน่นอน ครับลูกโดดเข้าไป ครับ ตับครับพี่น้อง แซ่บน้ำกันเด้อครับเด้อมื้อนี้ สุดยอดเลยครับอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะก็ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นที่ บ่กินดิบเนาะครับเนาะครับขอโทษเด้อครับเด้อ นะครับมาแซ่บนำกันครับผม ของผมก็ มีข้าวเหนียวพร้อม สุดยอดเลยครับ นี่ครับยอดผักติ๋ว เข้ากันครับ สม นี่นะครับนะ แน่นอนแน่นอนครับ ตับสดๆหวานๆเลยครับ น้ำจิ้มครับข้นๆ เผ็ดๆเข้ากันเลยครับพี่น้อง แน่นอนเลยครับ เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องน้องใหม่แน่เด้อครับผม ก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมที่ว่า เข้ามาแล้วนะครับเนาะที่เป็นกำลังใจให้เนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับผม มาครับนี่ มากินนำกันครับผมเหลือบักหลายเลย สิเบิดบ่ครับมื้อนี้ มาเบิ่งกันนะครับ ตับจะค่ำนะครับ นี่ครับ คำใหญ่ๆเนาะตับคำใหญ่เลย แซ่บแน่นอนอีหลี ครับเนื้อครับเนื้อ ชิ้นใหญ่ๆเลย เนื้องัวนะครับเนาะนี่ เนื้องัวด้วยครับนี่ ครับ ปลาขี้ริ้วครับอันนี้ คันแท้หน้าเข้าเนี่ย ด้วยเข้าไปเลย ปกติเขาเจ้า สิเฮ็ดเป็นกับแกล้มนะครับเนาะ ครับผมก็ มากินกับข้าวนะครับ ข้าวเหนียวเรา ก็แซ่บเพิ่มครับ เมนูแบบนี้เนาะครับเนาะ ถ้ากินหลายคนเนี่ย สิแซ่บกว่านี้นะครับ จานนี้กินผู้เดียวเนาะคือสิบ่เบิดครับผม เอาตับ ใส่เข้าไปครับ นี่ครับ ครับผม กินแล้วก็แซ่บเนาะครับเนาะ ไผที่บ่ทันลองกินก็ลองกินเบิ่งนะครับ แซ่บครับผม เฮ็ดเพี้ย แจ่วเพี้ยแซ่บๆครับ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อครับ กับผมขอจบคลิปเพียงส่ำนี้นะครับเนาะ เพราะว่ากินบ่เบิดครับมันหลายโพด ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับเนาะ ครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเด้อที่เข้ามารับชม ช่องบ้านๆจังซี่เนาะครับเนาะก็ขอบพระคุณหลายๆครับผมครับสวัสดีครับ